สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ MESISE นะครับกับผมนิติคุณ ยุกตะนันท์วันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการทำนะครับ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ แอนิเมชันกระแสไฟฟ้าวิ่งตามเส้นนะครับ ก็มีคน request มานะครับ วันนี้ก็ทำคลิปสอนโดยนี่คือตัวอย่างนะครับ ทั้งหมดผมก็ fake ขึ้นมาปั้นๆขึ้นมามั่วๆนั่นแหละ โอเค เราเริ่มสอนกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากอะไรก่อนดี เดี๋ยวขอลบก่อนแป๊บหนึ่ง สมมติเรามีวัตถุแล้วนะครับ เราต้องสร้างท่อใช่ไหมไม่งั้นมันจะส่งกันได้ยังไง วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับทำท่อก็ไม่รู้สอนรอบที่อะไหรแล้วนะครับ ก็เลือกเส้นนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ Tool Setting ก็เลือกเป็น 3 นะครับ ออกนั้นแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็ต้อง snap จุดนะครับ ง่ายดีคือกด X นะครับ snap จุด ก็ กดไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บ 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 ได้เส้นแล้วนะครับ แล้วเส้นนี้ไปทำอะไร นี่เส้นนี้ไปทำอะไรดี ก็ง่ายๆ ง่ายทุกอย่างเลยนะครับ ก็สร้างวงกลมขึ้นมา1อันนะครับ วงกลมอันนี้เนี่ย เดี๋ยวล็อกพื้นก่อน ลากมา กลับมาที่มุม perspective นะครับ จะเอาท่อเล็กท่อใหญ่ สมมติเอาท่อเล็กๆนะครับ ก็ย่อท่อนี้ลง เอียงนะครับ 90 องศา เอียงทำไมนะครับ ก็คือเอียงขนานกับเส้น ที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อกี้ ก็ กด W นะครับ กด C ค้าง แล้วก็กดเมาส์กลางคลิกลาก snap ไป มันก็จะ snap กับจุดๆนี้นะครับ ก็ไม่ต้องใหญ่มาก เล็กๆหน่อย ต่อจากนั้นนะครับ ก็ freeze ทั้ง2ตัวนี้เลยนะครับ freeze มัน 2 จุดนี้นะครับ ก็เลือก 2 อันนี้ เส้นกับวงกลม มาที่ Surface นะครับ แล้วก็คลิกที่เครื่องมือนี้ กด ไม่ใช่ เครื่องมือ Extrude นะครับ โอ้ กดผิด เลือกวงกลม เลือกเส้น Extrude ลองกดเลข 5 ดูนะครับ ก็โอเค ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่คราวนี้นะครับ ลองเช็คดีๆนะครับ ที่เส้นนี้มันเอียงเกิดมาจากอะไร ก็เกิดมาจากจุดเริ่มต้นของมันที่มันเอียงนี่แหละครับ เราจำเป็นที่ต้องย้ายจุดมันมา แล้วก็ ย้ายจุดหมุนนะครับ แล้วก็เลื่อน เอาให้ตรงกับเส้นเป๊ะๆเลยนะครับ ตรงกันเป๊ะๆเลย แล้วทำไงต่อ ก็ ไอตัวที่วิ่งวิ่งนะครับ เป็นลักษณะกระแสไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เราก็จะให้ไป parent กับเส้นนะครับ เราก็กด C ค้าง W ก่อน C ค้างแล้วไป parent กับเส้นนะครับ ก็จะวิ่งตามเส้นอย่างนี้ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ย่อให้มันจุ๋มจิ๋มน่ารักหน่อย วิธีการซ้อมนะครับ ก็ง่ายๆครับ ลอง parent กับเส้นก่อน ลองดูก่อนว่า เฮ้ย มันโอเคหรือยัง นะครับ นี่การ test ที่ง่ายที่สุด ส่วนคำสั่งที่เราจะใช้งานนะครับ ก็คือคำสั่งที่เรียกว่า motion path ก็เดี๋ยว freeze ก่อนนะครับ ก่อนทำอะไรก็ freeze ไว้ดีที่สุด มาที่หมวด animation นะครับ แล้วก็มาที่หมวด animate นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง motion path ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เราก็เลือกเส้นก่อนนะครับ คลิกเลือกเส้น หายเส้นหาย เลือกเส้นนะครับ อาจจะเลือกยากนิดนึง วิธีการให้ไอตัววงกลมกับเส้นเนี่ยแยกออกจากกันก็คือคลิก นะครับ edit delete by type history ถ้าไม่ได้ก็ control ละกดค้างแล้วกด control เลือกที่เส้นนะครับ จะได้ยกเลิกออกไป เสร็จแล้วก็กด shift นะครับ กดวงกลม shift ค้าง เลือกวงกลม มาที่ animate นะครับ motion path กด option ขึ้นมานะใน option นี้มีอะไรนะครับ option นี้ก็คือเราจะเป็น time slider ก็คือ ระยะเวลาเนี่ยวิ่งไปกลับตามระยะเวลา timeline นะครับ แนะนำว่าไม่ต้องใช้ ใช้แบบ start กับ end ดีกว่า ก็คือเลือกระยะเวลาเริ่มต้นนะครับ เฟรมที่ 1 จบเฟรมที่เท่าไหร่ คือวิ่งไปกลับเนี่ยเส้นนี้กี่วินาที กี่เฟรมนะครับ ถ้า 1 วินาทีก็ 25 เฟรมโดยประมาณ แล้วแต่เราจะ set up เอาไว้ว่า ในซีนของเราเนี่ย 24 เฟรมต่อวิ 25 เฟรมต่อวิ หรือว่า 30 เฟรมต่อวิ เราก็ตั้งสมมุติอยากให้ไปกลับแบบเร็วๆนิดนึง ก็ตั้งสัก 13 ละกัน ประมาณครึ่งหนึ่ง ของ time ละของ 1 วินาทีนะครับ คือวิ่งไปกลับไม่ถึงครึ่งวินาที นะครับ เราก็เลือก start end เริ่ม 1 จบ 13 แล้วกด apply นะครับ กด close ไป แค่นี้นะครับ ภายใน 1 ถึง 13 เนี่ย ก็จะวิ่งฟึบ จบนะแค่นี้จบเลย แล้วเราจะให้มันวิ่งไปกลับได้อย่างไรนะครับคำตอบก็ง่ายๆครับ เปิด Windows Animation Graph Editor นะครับ เปิด Graph Editor ขึ้นมา มันจะขึ้นม่วงๆอย่างนี้นะครับ เราก็มาที่ View เลือกติ๊กให้เป็น Infinity นะครับ ติ๊กถูกไว้ แล้วก็ลากครอบ เลือก Curve นะครับ Post Infinity แล้วก็ Cycle Cycle คือจะวิ่งซ้ำๆกันนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้ง ลองกด Play ดู นี่ แค่นี้มันก็วิ่งได้แล้วนะครับ วิ่งปุ๊ดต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 ุ๊ด ต่อจากนั้น เพื่อความสบายใจนะครับ เราควรที่จะปรับสีมันนะครับ ให้เข้ากับแอนิเมชันของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าเราอยากจะได้สีสันแบบไหน นะครับ เอาเป็นตามใจชอบเลยละกัน หรือนะครับใครอยากให้วิ่งแบบเหมือนส่งกระแสไฟฟ้าวิ่งไปกลับ เราลองมาทำกันอีกสักเส้นหนึ่งละกัน นะครับเพื่อเป็นการเน้นย้ำกันอีกรอบ ก็มาที่ curve นะครับ ตอนนี้กดแบบอิสระเลย มาวางท่อใต้น้ำเนี่ยมัน วางยากมาก หรือเป็นอะไรก็ได้ครับไปใส่ไฟฟ้าก็ได้ครับ เส้นนี้จะสูงจะต่ำจะ เล่นเป็น curve เป็นเนินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ลอง control vertex ดู แล้วลองดึงขึ้น ดึงขึ้น นะครับ แล้วกด F8 ให้เป็น Object Mode นะครับเราสมมติเราเรียงเส้นอย่างนี้นะครับ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมาอีกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย อยากได้ท่อใหญ่ท่อเล็ก อ่ะว่ากัน เราก็ ยิงไปก่อน 90 องศา นะครับ เราวางวงกลมนี้ตรงไหนนะครับ ที่ extrude ออกมาก็จะอยู่ตรงนั้น ก็คือเลือกเส้นเลือกวงกลม ใช่ไหม ใช่หรือมั้ง surface นะครับ ก็ extrude กดผิดแล้วอ่ะ เลือกวงกลมเลือกเส้น ตายอายจริงๆ extrude นะครับ เละเทะเลยนะครับ เอาใหม่ เราทำเล็กๆดีกว่า รู้สึกว่ามันจะเริ่มเละนะครับ ลากนี้ไปพาเลนตรงนี้ ก็ เลือกเส้น เลือกวงกลม extrude เฮ้ย ผิดอีกแล้ว วงกลมเลือกเส้น นะครับ ควรจะต้องตรง ไม่งั้นเดี๋ยวมัน เละเทะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับ อาจจะมีช่วงปลายไม่ตรง เราไปดัด vertex เอา แล้วก็เราก็ จะ duplicate วงกลมอันเก่ามาก็ได้ หรือจะอันใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ตรงกับอันเก่า ปึ๊บ ลอง snap นี่ใหญ่พอไหม มุดพอใจแล้วกับความใหญ่ นะครับ ก็ step เดิมครับ เลือกวงกลมเลือกเส้นนะครับ เลือกเส้นก่อนก็ได้ เลือกวงกลม freeze แม่งทั้งคู่เนี่ยแหละ delete by time history ด้วย ต่อจากนั้นนะครับก็มาที่ animate นะครับ motion path attach to motion path เปิด option ขึ้นมาก็เลือกระยะเวลา สมมติอันนี้ไปกลับช้ากว่าเป็นประมาณ25 วิเอ้ย25 เฟรมก็คือ 1 กับ 25 ก็คือไปเนี่ย 25 เฟรม ก็ apply ไปจบ ลองดู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด วิ่งไปแล้วนะครับ อยากทำวนลูปก็สมมติวิ่งไปกลับอันนี้ กระแสไฟฟ้าตัวนี้วิ่งไปกลับแบบ slowly นะครับ ช้ากว่าก็ลากครอบนะครับ อยากวิ่งไปกลับก็ง่ายๆ curve post infinity แล้วก็เลือก oscillate นะครับ oscillate ก็คือการวิ่งไปกลับ ลองกด play ดูก่อน ทำไมวงกลมนี้ถึงดูเร็วกว่า เนื่องจากว่าระยะทางไม่เท่ากันนะครับ ตัววงกลมนี้ระยะทางจะยาวกว่าเยอะเลย แล้วต้องวิ่งไปกลับ วิ่งไปกลับ ไปกลับ ส่วนแก้ปัญหาวิธีทำยังไงให้เส้นตรงกันนะครับ ก็ง่ายๆ คลิกขวาเลือก Control Vertex แล้วก็ ลากครอบ ในส่วนที่มันเบี้ยวนะครับ แล้วก็ดัดให้มันตรงกัน แค่นี้ นะครับ ดัดให้มันตรงกันก็แค่นี้เอง ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับ ที่เหลือก็ไปใส่สีแล้วก็ render อะไรก็ว่ากันไป นะครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ นะครับ และนี่นะครับ เห็นกลมๆที่หมุนๆอยู่นี่ไหมครับ ก็คือ เรานะครับ จะลองทำกันอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมุติว่า มีเส้นเส้นเดียวกัน แต่ มีหลายวัตถุเคลื่อนที่นะครับ คือนี้เรามี1อันแล้ว สมมุติเราบอกว่ามีวัตถุอีกอันนึง เป็นการตอบกลับจากสัญญาณอันนี้นะครับ ส่งผ่านท่อเดียวกัน สมมุติเช่นนั้น วิ่งจากนี่ไปนู่นอย่างเดียวนะครับ เราก็ง่ายๆ ง่ายๆอีกแล้ว แต่คราวนี้นะครับ สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือว่า1ถ้าเราเริ่มเส้นตรงไหนนะครับ แล้วไปจบปลายตรงนั้น วัตถุก็จะเคลื่อนที่จากต้นไปหาปลาย แต่คราวนี้ถ้าอยากวิ่งจากตรงนี้กลับไปนู่น ตอบตามตรงครับว่า ยากนะครับ แต่เราจะลองทำกันดูนะครับ ก็เลือก หาเส้นก่อนนะครับ มีเส้นมีสายเป็นเรื่องดีครับ เลือกเส้นเรื่องกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ motion attach to motion path เช่นเดิม ไปกลับสัก 40 นะครับ ก็กด apply ปุ๊บ แค่นี้มันก็จะวิ่ง 40 เฟรม ไปที่ปลายทางนะครับ แล้วไม่ลูปด้วย เพราะว่าเรายังไม่ได้สั่งอะไรมัน เราทำยังไงกับมันดีนะครับ ก็ง่ายๆครับ เปิด motion path ตรงนี้ขึ้นมา ณ ปัจจุบันนี้มันคีย์ไว้ให้เราแล้วนะครับ เราอยากจะคีย์กลับกันก็ปรับตรงนี้เป็น 1 นะครับ แล้วก็กด key selected ส่วนปลายทางนะครับ ปรับเป็น 0 ก็คือมันจะได้วิ่งกลับกัน แค่นี้เอง ส่วนที่เหลือนะครับ ก็เช่นเดิม อยากจะลูปแบบไหน ลูปทางเดียวก็เลือกนี่นะครับ เป็น cycle คือวิ่งกลับทางเดิมเสมอ คือเอาวิ่งค่าเดิมเสมอ จบนะครับ คลิปนี้ก็ 13 นาทีอย่างง่ายๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อุตส่าห์ปั้นตั้งหลายอันแต่ใช้แค่นี้เอง ถ้าใครจะมีสายฟงสายไฟนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันไม่ได้แตกต่างอะไร เดี๋ยวลองแถมกันอีกสักนิดนึง ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นครับ แถมเยอะ แถมเยอะ จริงๆเราไปประยุกต์ทำบนรถไฟฟ้าเนี่ย รถไฟเหาะนะครับ แล้วก็ห้อยสายมัน สมมติทำสายไฟนะครับ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมา พอเล่นอะไรครับเนี่ย ควร มาแล้ว ก็เอียงนะครับ นอน ไว้ปลายทาง ฟืบ ทวนคำสั่งอีกรอบหนึ่ง extrude นะครับ ถ้านี่ลองดูความพิเศษของเส้นนะครับ ถ้าเกิดเส้นมันใหญ่ไปนะครับ มองหาเส้นก่อนนะ เส้นหาย นี่เส้นนี้นะครับ เมื่อกี้กดยกเลิกไปก็แค่ยกเลิกธรรมดา ลองย่อลง ก็จะเล็กตามลงมาด้วย ส่วนที่ปลายมันไม่ตรงนะครับ ก็อย่างที่พูดแหละครับ ว่ามันจะไปตรงได้ไงล่ะครับ เราดัดเส้นมาไม่ตรง ก็พยายามดัดให้มันตรง จบ แล้วก็สร้าง สมมติทำเป็นวงแหวนแล้วกัน อันนี้เป็นวงแหวน ปรับขนาดวงแหวนนิดนึงให้เส้นขอบมันเล็กขึ้น นี่ก็พาเลนเส้นไป สมมติส่งกระแสไฟฟ้านะครับ จากจุดนี้แต่เปลี่ยนสัญลักษณ์วิ่งจากจุดนี้ไปจุดโน้น ก็หาเส้นให้เจอก่อน เลือกวงแหวนนะครับ สูตรเดิม เปิดไว้แล้วนี่หว่า ไม่ได้เปิด ตึ๊ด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  ก็เลือกเลยจะเอาเท่าไหร่สมมติ100ส่งสัญญาณช้าๆนะครับ ก็จบ apply คราวนี้นะครับ อาจจะยังไม่มีใครทราบ เราสามารถที่จะหมุนมันได้ด้วย ก็ดูก่อนจะหมุนมันไหมหรือไม่อยากหมุน เพราะถ้าไม่หมุนเนี่ยก็จะเป็นในสภาพนี้เลยนะครับ อาจจะมีการดัดต้นดัดท้ายก่อนนะเช่นตอนต้น เราก็ดูซิว่าเอ๊ะมันน่าจะออกมาในลักษณะไหนนะ ก้มหน้านิดนึง นะครับ เราก็คีย์3ตัวนี้ไว้ คีย์มัน คีย์ เข้าไปปลายทางก็คือเลือก select ปลายทาง นี่ตรงไหมโอ้ตรงเป๊ะ นี่นะครับฟึบฟึบ แค่นี้ อยากวิ่งไปกลับก็แค่ลากขอบทั้งหมดนะครับ คีย์ oscillate นี่วิ่งวืบ วืบมีการส่งสัญญาณไปกลับระหว่างสองข้างทาง เชื่อเถอะครับว่าเอาไปประยุกต์ใช้อีกเยอะแยะนะครับสำหรับคำสั่ง motion path วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์นั่งฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์รูป มีซี่ตูนด้วยขอบคุณมากๆครับผม